เพื่อนๆกำลังหาร้านเติมเกมกันอยู่หรือเปล่า วันนี้ผมมีร้านดีๆมาแนะนำนะครับ เพจพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพจากผู้ใช้งานจริงมากกว่า 100,000 คน เติมถูกเติมไว เติมได้ตลอดเวลา 24 ชั่วโมง ส่วนลดจัดเต็มพร้อมโปรโมชั่น Clever Coin คุ้มสุดๆ เติมเกม LOL WildRift ง่ายแสนง่ายเพียงใช้ LINE ID เท่านั้น ใส่โค้ด Kha'Zix เพื่อรับส่วนลดเพิ่มเติมอีกด้วย เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ อย่าลืมใส่โค้ด Kha'Zix เพื่อรับส่วนลดเพิ่มเติมอีกนะ
โอเคครับผมกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่ช่วงใหม่สำหรับคอนเทนต์น้องกัจจิกนะครับผมก็เนื่องจากที่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่น Kha'Zix เลยแล้วก็ Kha'Zix ของผมเนี่ยคือฉายาก็คือเป็น Kha'Zix ที่สามารถวิวัฒนาการได้ตามรูปเกมใช่ไหมผมก็เลยปิ๊งไอเดียมาได้หนึ่งไอเดียนะครับผมนั่นก็คือผมจะมาเล่น Kha'Zix นะครับผมแล้วก็ออกไอเทมตามสถานการณ์นะครับผมว่าตาไหนควรออกอะไรถึงจะ work นะแล้วก็จะมาเล่นให้เพื่อนเป็น gameplay ให้ดูนะอย่างตานี้นะครับผมรู้สึกว่าน่าจะไม่ได้ออกของแรงๆน่าจะต้องออกของแก้ทางซะเยอะนะครับก็เดี๋ยวมาดูนะว่า Kha'Zix ที่จะออกของตามสถานการณ์เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผมและเลนล่างครับเดี๋ยวไปแวะซะหน่อยนะเหมือนจะมีการบวกกันเกิดขึ้นนะแล้วตัวมอร์กาน่าล็อกไปได้ด้วยนะโอเคเหมือนจะใส่กันแล้วนะเดี๋ยวเรา ulti ไปได้นะครับผมนี่จังหวะนี้วารัสไม่เห็นเราครับกระโดดไป jump scare นะตบหน้าหงายไปเลยนะครับผมโอเคหลบ Final Spark ครับแล้วก็กลับมาฟาร์มต่อเราเจอวอร์ดแดงตัวนี้เคลียร์วอร์ดก่อนนะ Kha'Zix ไม่ชอบวอร์ดนะครับผมนี่เพราะมันทำให้ passive ของ Kha'Zix ไม่ติดนะกลับไปฟาร์มต่อครับถ้ายังไม่มีอะไรเดี๋ยวรอซ้อนเพื่อนเอานะเกมนี้แล้วทางด้านเลนบนโดนไปแล้วนะฝั่งเราเป็นจิน top lane ด้วยนะตานี้ไม่มีตัวยืนด้วยโอเคแล้วพี่จินเราโดนอีกแล้วนะ top lane เดี๋ยวไปช่วยซะหน่อยนะกด ulti นะตัวของเราไล่สุดนะโอเคน่าจะได้ครับนี่ไงโอเคตัวของมอไฟนะรู้สึกว่าจะเล่นเป็น full เวทนะก็เจอตัวของจินก็ต้องออก full เวทแหละเพราะว่าจินมันไม่ได้หนาอะไรอยู่แล้วออก full เวทมากดเลนน่าจะดีกว่าแล้วรู้สึกว่าตอนนี้ผมจะต้องหนาด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นไอเทมที่ผมจะขึ้นเนี่ยทำให้ตัวเองมีเลือดนิดๆหน่อยๆแล้วก็มี damage ด้วยก็คงจะเป็นตัวของ Black Cleaver นะได้ทั้งเจาะเกราะได้ทั้งเลือดแล้วก็เร่ง skill โอเคไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะเมื่อกี้รักเหมือนใกล้จะตายแล้วไม่รู้ไปอยู่ไหนแล้วนะกดสแกนไม่เจอเงาครับก็ถอยครับอย่ากระโดดเข้าไปนะมันเสี่ยงเกินตอนนี้ object ใกล้จะเกิดแล้วครับผมอยู่ใกล้ Rift นะอุ้ยแต่รักมาโอเคแล้วอาลีเขาไปโดดใส่แบบนี้นะก็โดดตามเข้าไปครับรักตายเป็นที่เรียบร้อยแต่ว่าวับกลับบ้านไปออกของไม่ทันแล้วแต่ว่าผมเลือกที่จะเปิดตัวของมังกรนะแล้วก็ผมเดินลายเดินแบบนี้คือฝั่งตรงข้ามรู้แล้วนะว่าเรามาเอามังกรนะไม่มี ulti ครับแต่มีแฟดอยู่นะโอเคแล้วตัวของชัยวาน่ามาเป็นที่เรียบร้อยครับอาจจะต้องถอยครับช็อตนี้โอเคหลบ ulti ของวารัสได้นะแล้วตัวของมังกรใกล้จะแตกแล้วครับผมแล้วตัวของวารัสอ๋อเมื่อกี้วารัสไม่ได้กด ulti วารัสกด skill หนึ่งโอเคได้รีบกด smite ไม่ทันนะครับตัวของชัยวาน่าได้มังกรไฟไปนะอู้แล้วผมจะตายต้องถอยออกมาก่อนนะครับช็อตนี้รีบกลับบ้านแล้วก็ไปรีโพโลนะเดี๋ยวไปช่วยจินหน่อยจินโดนกดหนักเลยนะตัวหมอไฟใกล้ตายแล้วแฟดออกไปแบบนี้ต้องตามครับต้องตามสุดไม่ไง แตกไปครับผมได้ Black Shield จากมอร์กาน่าด้วยนะโอเค แต่ว่าฝั่งตรงข้ามเข้า Rift ไปอีกแล้วนะ ไม่มีใครเดินมาช่วยเลยมีแค่ตัวของ support คนเดียวนะครับผมโอเคฝั่งตรงข้ามเก็บ Rift ไปได้แล้วตัวของอารีก็โดนวารัสฆ่าตายไปด้วย แต่ตัวของไคสาฆ่าวารัสไปได้นะครับผมช็อตนี้โอเคลักเดินลึกมากนะ ลึกมากนะ แบบนี้ลึกมากนะ ตุยไปครับตัวเซราฟีนเวล7เท่านั้นไม่ไงโอเคจินยิงมาเพื่อนยิงมายิงมาเดี๋ยวชง kill ให้เดี๋ยวชง kill ให้ยิงให้ทันนะ สวยงามครับผมเป็น double kill ของจินนะครับผมตอนนี้ผมจะ evo skill 1นะครับผมพอรู้สึกว่าตัวเองได้ปาดบ่อยนะฝั่งตรงข้ามชอบยืนแยกกัน ก็ไม่มีใครเดินมาตรงนี้เดี๋ยวดูซิว่าเรา โอเค buff แดงก็ไม่มีครับเบสอะไรไม่ได้เลยโอเคแต่มี golem อยู่นะ ตัวของมอลไฟอยู่ในป้อมนะครับผมโอเค แล้วตัว buff แดงเกิดพอดี ก็ตัดทรัพยากรฝั่งตรงข้ามนะ แต่ว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยคุ้มมากนะ ได้ทั้งตัว รีป้อมปืนไปแล้วก็ได้มังกรไฟไปด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำการตัดทรัพยากรเขาเพื่อไม่ให้ชัยวาน่ามันได้ stack ไปเยอะกว่ามากกว่านี้นะครับผมถ้าเกิดชัยวาน่าเนี่ย late game ไปอะ stack ครบ 400 เมื่อไหร่มันจะเอาลงยากนะอ้าวแล้วหลบล็อกได้แบบนี้ถ้าเดินมาเมื่อกี้ผมโดดใส่ต่อได้นะแต่เลนบนครับผมโดนอีกแล้วนะ ตัวของจิน โดนล้อไปนะ แต่จังหวะนี้ครับผมไม่น่ารอดนะ ตัวของหมอไฟเลือดเหลือแค่นี้ผมปาดตายได้สบายๆโอเค ตัวของชัยวาน่ามานะสู้ไม่ไหวครับผมโดนเขาต่อยไปครึ่งหลอดนะแปะ skill 3ไว้ด้วยเดี๋ยวรอจูครับถ้าเขาเดินมาเราก็จูไปอีกทางหนึ่งนะจู แล้วไอ้นั่นมันระเบิดเขาเห็นนะโอเค ก็ยังดีนะ แต่ว่าเราดันเลนไม่ได้แล้วนะเพราะเราไม่มี skill หนีแล้วไม่มีแฟดด้วยเพราะนั้นเราต้องเลือกถอยนะครับผมกลับมาฟาร์มต่อครับผมรอของแล้วก็รอเล่นใหม่นะ เลนล่างครับผมนัวกันอีกแล้วนะแต่ตัวของมอร์กาน่าฆ่าตัวเซราฟีนไปได้แต่เพื่อนเราอยู่คนเดียวตัวของไคซาโอเคไม่น่ารอดครับช็อตนี้แต่ยังยื้อได้อยู่โอเคผมเก็บตัวของลักได้นะตัวของมอร์ไฟแยกมาแบบนี้แต่ผมโดนเอ็กซอร์ว่ะนี่ครับเขาเรียกว่าหายตัวรอเอ็กซอร์หมดครับแล้วตัวของอารีมาซ้อนสวยมากๆครับช็อตนี้ได้ไหมอารีได้ไหมไม่ได้เราต้องช่วยเพื่อนครับนี่ไงเก็บไปอีกหนึ่งครับผมแต่ตัวของชัยวาน่า ulti มาโอ้ยแล้วผมไม่น่ารอดว่ะไม่มี ulti จูแล้วโอ้โหแล้วเขามีแฟดด้วยโอเคตัวของอารีรอดไปครับแต่ว่าเราไม่รอดนะก็ได้ตัวของ Black Cleaver มาแล้วนะรู้สึกว่าชิ้นต่อไปที่ผมจะออกน่าจะต้องเป็นตัวของผ้าคลุมนะเอามากัน skill ตัวของวารัสนิดนึงนะไม่งั้นเดี๋ยววารัสจับเราหรือว่าหาจังหวะเปิดเราเนี่ยจะแย่เอานะฝั่งตรงข้ามเนี่ยมี skill ที่แบบว่าทำจังหวะเยอะถ้าออกผ้าคลุมมาได้ก็ทำให้เขาแบบว่าต้องมานั่งเสียเวลาโป๊เพื่อเอาผ้าคลุมผมออกก่อนถึงจะเปิดผมได้อะไรอย่างงี้นะครับโอเคแล้วเหมือนจะมี fight กันอีกแล้วนะตัวของไคสายิงยับไปเลยครับผมตัวของรักตายไปแต่โดนตัวของเซราฟีนตึงเอาไว้ครับแต่ว่า fight นี้ฝั่งตรงข้ามเลือกที่จะถอยไปครับกลายเป็นว่าเราได้เปรียบนะแต่ตัวของมอไฟดันทางด้านเลนบนอยู่นะครับผมเมื่อกี้ผมยิง buff ฟ้า เวทฝั่งตรงข้ามไปเดี๋ยวมันไม่แชร์ buff ให้เพื่อนนะเหมือนแย่งเลยโอเคครับผมมังกรน้ำแข็งกำลังจะเกิดนะเดี๋ยวผมเอาคนเดียวได้นะตัวของชัยวาน่าอยู่ทางด้านเลนบนนะโอเคแล้วเขายิง map มาแบบนี้ตัวของเซราฟีมีมงกุฎด้วยนะแต่ว่ามีมอร์กาน่าคอยโซนอยู่นะครับแบบนี้น่าจะได้ฟรีครับผมอุ้ยแล้ววารัสเนี่ยนี่ เดี๋ยวรอเราได้ตัวของพ่อคุมก่อนนะว่าเราจะหาจังหวะเล่นกับเรายากขึ้นนะครับโอเคแล้วตอนนี้คือสวยครับแต่ตัวของอาริตายไปนะต้องถอยครับผมไม่มีอะไรเล่นต่อแล้วผมใกล้ตายแล้วด้วยจังหวะนี้นะจินนะหูหลบหลีแบบว่าดิจิตอลมากนะโอเคยังยื้อได้อยู่ต้องช่วยแล้วล่ะรอดมาขนาดนี้ต้องช่วยแล้วล่ะโอเคครับผมตัวมอไฟแยกอีกแล้วครับตัวผมปาดแตกแน่นอนครับผมแล้วตัวของชัยวนาจะตายเหมือนกันตัวของไคซ่ามาเก็บงานสวยมากๆครับผมก็เหมือนกันการเอาคืนให้จินไปนะฝั่งตรงข้ามแลกจินไปได้แต่เราได้ถึง2ตัวเลย ก็ในระหว่างตอนที่จินยังไม่เกิดนะผมก็จะมาดันเลนให้เพื่อนไปก่อนนะเล่นแดนเดี๋ยวดันแทนเพื่อนไปก่อนนี่ครับผมก็เดี๋ยวดูนี้ว่ามี buff อะไรหรือเปล่าโอเคมีไหมเอา buff แดงเกิดพอดีเลยครับผมเดี๋ยวเวท buff แดงนะเวทของชัยวนาไปครับผมโอเค มาวารัสครับผมอุ้ยแล้วแฟดนะครับแต่ว่า ulti ไม่โดนนะโอเคแล้วผมแย่งได้ด้วยครับผมสวัสดีจ้าสาวโลกนะฝั่งตรงข้ามเสียแฟดเสีย ulti ด้วยนะคุ้มเลยครับช็อตนี้ได้ buff แดงมาเลยนะอีโวปีกต่อเลยครับเพื่อความคล่องตัว แล้วเหมือนจะมีการบวกกันอีกแล้วนะเดี๋ยวรอจังหวะนะตัวของชัยวนาตายไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมฝั่งตรงข้ามเป็นประมาทอยู่นะอุยตัวของหมอไฟเดินคนเดียวแบบนี้ถ้าเกิดมีใครเดินหลุดมานี่ผมสามารถเอาได้นะแต่ว่าต้องเอาให้ชัวร์นะครับผมโดดเข้าไปอย่างตอนนี้นะตัวของเซราฟีนะไม่มีเพื่อนเล่นด้วยใช่ไหมนี่แต่ว่าเขามีตัวทองว่ะแต่ไม่เป็นไรเรามีหายตัวอยู่ครับจิ้มไปฟลุปโอเคตัวของไคซาเก็บได้นะครับผมต่อไหมต่อไหมโอเคไม่ต่อละกันนะครับผมบารอนนาชอก็ดีเหมือนกันนะช็อตนี้ติ๊กเรียกเพื่อนแล้วได้บารอนมาก็ดีมากๆแล้วไคซาวิ่งไปไหนก่อนฮัลโหลหัวไหล่ไคซาวิ่งลงล่างเฉยเลยมันเอาบารอนได้นะเนี่ยถ้าแบบนี้เอาไม่ได้แล้วนะอาจจะต้องถอยโอ้โหแล้วเขายิงเช็คมาแล้วด้วยนะโอเคต้องถอยแล้วครับผม damage ไม่พอนะเพราะตัว DPS ไม่อยู่นะวารัส ตัวของวารัสเขายิงเช็คมาผมเกือบตายแต่ว่าตัวของจินก็ยิงไม่เร็วด้วยนะตัวของไคซาเนี่ยเป็นตัวที่ละลายบารอนไวมากๆแต่เขากลับวิ่งลงล่างซะงั้นนะและตัวของจินนะเหมือนจะโดนอีกแล้วต้องรีบไปนะตอนนี้คือออกของแก้เดี๋ยวต้องออกต้านเวทด้วยนะเพราะฝั่งตรงข้ามตัวเวทเยอะนะครับนี่ไงปาดไปครับผมฆ่าได้ตัวของจินรอดนะครับผมโอเคตัวของมอไฟแล้ววารัสเดินโดดมานี่ครับผมมีพระคุมครับเปิดจังหวะนี้ครับผมทำอะไรไม่ได้ครับนี่ไงตายไปครับผมพลังแห่งพระคุมนะวารัสตกใจไปโดน jump scare นะครับผมก็เดี๋ยวถ้าเกิดยังเกมมันยังยื้ออยู่เนี่ยผมก็จะออกเป็นตัวของต้านเวทมานะเพราะว่าตอนนี้มีตัวทั้งเซราฟีนทั้งลักนะแล้วก็มีมอไฟด้วยเป็น full เวทและตัวของชัยวนาก็มี skill เป็นเวทด้วยแล้วก็วารัสก็มี skill ที่แบบว่าเป็นเวทเหมือนกันนะออกลองดาบต้านเวทมาจะดีมากๆนะครับผมแล้วตัวของมอไฟเขาจะมาหม่งเราหาจังหวะดีๆเดี๋ยวโดน one shot นะโอเคได้บาลอนนาชอเป็นที่เรียบร้อยครับผมนี่ฆ่าไปเลยครับผมได้บาลอนสักทีนะก็เดี๋ยวฟาร์มอีกนิดนึงแล้วเดี๋ยวก็ไปต่อตัวของมังกรเลนล่างนะโอเคเรารู้สึกไม่ต้องเปิดแล้วเพราะเพื่อนเราเปิดมังกรไปแล้วนะเราเอาเฮกเทคไล่ฉีดฝั่งตรงข้ามจนตายเลยนะโอ้โหเอามาหิดจัดๆนะทีเฮกตัวนี้น่าจะชนะแล้วนะครับเนี่ยตานี้โอเคเดี๋ยวเวทนะครับเวทให้หมดนะไม่ให้ตัวของชัยวาน่าได้ฟาร์มนะไม่รู้ได้กี่ stack แล้วแต่เราเวทอะไรได้ก็เวทนะครับโอเคก็เดี๋ยวรอจังหวะฝั่งตรงข้ามพลาดอย่างช็อตนี้นะก็โดดไปเก็บงานได้นะตัวของชัยวาน่าตายไปอีกแล้วนะครับผม ผมก็จังหวะนี้ก็ไปออก็ไม่ได้อะไรนะผมไปดันเลนล่างละกันนะครับผมเนื่องจากแบบว่าเพื่อนเราออเยอะแล้วนะเราก็แบบว่ากระจายความเสี่ยงนะกระจาย buff อะไรอย่างนี้แยกดันไปเราเป็นคนเดียวที่มี mobility สูงนะครับผมสามารถเอาตัวรอดเองได้ให้เพื่อนเราออกันไปแล้วเราก็ดันเลนล่างให้เขาแบ่งคนมากันเรานะครับก็จะทำให้แบบว่าเลนกลางได้เปรียบว่าเพื่อนเราดันอยู่โอเคครับผมแล้วฝั่งตรงข้ามหายไปแล้วน่าจะมาหาเรานะโอเคแล้วตัวของลักยิงมาแต่ว่ายิงไม่โดนนะครับผมยังได้อยู่ครับแต่ตัวของมอไฟครับตอนนี้ไม่มีผ้าคลุมนะก็ยังเล่นแบบว่าประมาทไม่ได้นะ โอเคแล้วเหมือนฝั่งตรงข้ามเขาจะเดินมานะครับผมโอเคแต่ว่าเราเปิดตัวไปแล้วเราก็ถอยครับผมไม่มีอะไรเกิดขึ้นเราก็พยายามเล่นๆนะเข้าๆออกๆแบบนี้นะยังไม่มีไฟใหญ่อะไรแล้วเหมือนทางด้านเลนกลางจะเข้าสุดกันยังไม่ได้กลับไปออกต้านเวทใหญ่เลยนะครับเนี่ยก็โอเคตัวของลักสไตล์ไปแต่ตัวเซลฟีหลุดมาแบบนี้ เสียตัวทองไปเป็นที่เรียบร้อยครับผมแต่ว่าเราก็เสียผ้าคลุมไปเช่นกันนะ โอเคยังไงถอยก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวโดนตัวของมอไฟบ่งนะไม่รู้ฝั่งตรงข้ามเสียอะไรไปบ้างนะครับแต่ว่า TH ก็แตกไปแล้วด้วยแต่ว่าเพื่อนเราพยายามจะเอาป้อมอยู่นะตัวของโอเครถถัง buff หมดพอดีกำลังจะบอกว่าตัวของรถถังยังมี buff บอลลอนอยู่แต่ว่าเราได้ป้อมกลางแบบนี้คือสวยแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรายืนดักตรงย่างนี้ไม่มีใครเห็นเรานะตัวของจีนถอยดีกว่าไหมเพื่อน ชิบหายแล้วไม่มีอติด้วยโอเคตัวของรักครับเดินมาคนเดียวแบบนี้นี่ไงป่าติดบกกุดไปหนึ่งทีแต่ว่าบกกุดปลดไปแล้วตายครับผมมานี่ตัวของเซราฟีนมานี่ครับผมกระโดดไหลครับกระโดดไหลตัวของอะไรใครไม่รู้วารัสใช่ไหมมานี่โดนครับตีไงพลังเฮเดบอย double kill ไปครับผมโอเคน่าจะจบแล้วฝั่งตรงข้ามตายถึง5ตัวไม่มีใครมากันบ้านแล้วครับ creep เข้าพอดีแบบนี้ GGWP นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งตาที่จะได้ว่าเจอเพื่อนร่วมทีมดีนะถึงแม้ว่าจะเป็นจิน top lane ก็ตามแต่ว่าจินคนนี้เล่นดีนะไม่ได้โยนเกมเลยโอเคครับผมชนะจนได้นะก็เป็น build Kha'Zix ที่ออกตามสถานการณ์ล้วนๆเลยนะโอเคครับผมตานี้ต้องได้ MVP แน่นอนนะเพราะแบกขนาดนี้นะครับผมได้ S ด้วยนะในเกมนี้นะครับผมก็ MVP นะมาลุ้นกันหน้า Kha'Zix ครับผม12-19 ครับนานๆจะหยิบมาทีนะตัว main นะครับผมตัว signature ของช่องนะครับหยิบบ่อยๆเดี๋ยวจะไม่ขลังเอานะครับผมก็ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูอีกนะจะเป็น build Kha'Zix ที่ออกตามสถานการณ์แล้วแต่รูปเกมเลยนะก็ build จะแตกต่างอะไรยังไงตาไหนควรออกอะไรก็เดี๋ยวรอดูกันในคลิปหน้านะ Kha'Zix เนี่ยเป็นตัวละครที่สามารถออกไอเทมได้ทุกชิ้นเลยนะครับผมขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะถ้าใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย